คำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านที่ให้โอกาส ทุกๆฝ่ายได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ ประเด็นทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีการหยิบยกมาพูดกันในวงกว้าง แล้วก็เป็นธรรมนะครับ ก็ผมเคารพในการตัดสินใจของคำพิพากษาของทั้งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าตลอดระยะเวลา ปีหนึ่งหรือเกือบปีหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งมาก็ พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับ มีความตั้งใจจริงในการทำงาน ยึดมั่นโดยในอุดมการณ์ของการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่าย แล้วก็ไม่ได้ยืนยันว่าไม่ได้เป็น ทำตัวเป็นที่ขัดแย้งของทุกๆคนนะครับ ก็ ยืนยันอีกทีครับ ก็เคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ข้อต่อสู้คดีของเราค่ะมันไปพลาดตรงส่วนไหนคะ
อะไรนะครับ
ข้อต่อสู้คดีของเรามันไปพลาดตรงส่วนไหนผลถึงพลิกออกมา
ไม่ทราบเลยครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังครับ ผมฟังตอนจบอย่างเดียวครับ เมื่อกี้มัวแต่ประชุมอยู่ครับ
ตรงนี้มีการคาดคิดไว้ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนว่าท่านอดีตนายกนี่ก็คือก็ยังทำงานตามปกติแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้
ครับ เปล่าครับผมอย่างที่ผมยืนยันนะครับ ที่ผมทำ closing statement ไปแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันคือผลมันออกทั้งซ้ายและขวาได้ทั้งสองอันนะครับ แต่ว่าเรามีหน้าที่เราก็ทำต่อไป ผมมีหน้าที่ต้องวางแผนระยะยาวระยะสั้นว่าต้องทำว่าต้องเดินทางไปไหน นะครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าจะไปก้าวล่วง หรือว่าไปคาดเดาว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไรนะครับ
เหมือนวงเล็บ5ค่ะที่พูดถึงเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยค่ะตรงนี้เท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีทางการเมืองเลยไหม
ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าจะตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์มากกว่านะครับ แต่ว่าผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับ ในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับก็ต้องท่านตัดสินมาแล้ว แล้วเป็น ตุลาการที่มีความรู้มีความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับ
ท่านนายกว่า
แล้วจะ
เสียดายไหมคะที่นายกยังไม่ได้เดินหน้าในสิ่งที่นายกอยากทำ
เป็นการ
ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะยังมีภารกิจอีกเยอะนะครับ ปัญหาของพี่น้องประชาชนก็อีกเยอะก็ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยเรียนครับ บ้านเมืองก็มีคนเก่งอีกหลายท่านนะครับ ก็สามารถเข้ามายืนตรงนี้แล้วก็ทำงานต่อไปได้
แต่
จะ
นะครับ
เอกชนบอก
ฝากยังไงคะกับคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อของท่านนายก
ผมว่าไม่ต้องฝากครับ เพราะว่าทีมงานเองก็อยู่แล้วนะครับ ทางรัฐมนตรีก็ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่ตามข้อใจของผม
ค่ะ
นะครับ พี่ท่านรองภูมิธรรมเองก็กำลังหาไฟล์บินกลับมาจาก คาซัคสถานนะครับ แต่ถ้าไม่ทันก็เป็นรองคนที่สองคือท่านสุริยะ ท่านก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดีอยู่แล้ว ผมก็มั่นใจในทีมงานนะครับ แล้วกระบวนการสรรหานายกต่อไปก็ต้องผ่านทางด้านสภา นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ท่านนายกว่ามันมีการวางยาท่านนายกไหมคะในการ
ก็ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นผมยืนยันแล้วครับ ไม่ใช่ว่าผลออกมาแล้วเป็นที่ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ แล้วก็จะไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือวางยาไม่มีผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ
นายกตัดสินใจคนเดียวใช่ไหมคะ ที่ให้คุณพิชิตมาเป็นเพราะว่า
พวกนี้เราไม่อยากกลับไปอีกแล้วครับนะครับผมได้แถลงชี้แจงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างอยู่ใน closing statement แล้วเป็นเรื่องที่ผมได้ อยากจะพูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านตุลาการทุกท่านเองก็มีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วนะครับท่านก็ตัดสินเบสออนข้อมูล นะครับอย่างที่ผมยืนยันนะผมก็น้อมรับคำตัดสิน
เข็ดไหมคะ
อะไรนะครับ
เข็ดทางการเมืองไหมคะ
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเข็ดไม่เข็ดนะครับมันจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่ละคนเราก็สามารถทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในหลายๆหน้าที่นะครับ
ท่านนายกคะแต่ท่านนายกเองก็บริหารประเทศมาเหยียบปีเรียกว่าเหยียบปีเนี่ยท่านนายกคิดว่าท่านนายกก้าวมาสู่การเมืองตรงนี้นี่ได้บทเรียนอะไรที่มันเรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพง
คำถามนี้มันยากนะครับเรื่องบทเรียนราคาแพงเนี่ยมันออกได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบ นะครับผมไม่อยากมองในแง่ลบมากกว่านะครับวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไป กล่าวล่วงตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เรา น้อมรับคำตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้กระบวนการ ทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในงานในการแปลง คำพิพากษาว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับผมเองผม
หลังจากนี้
ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบจริงว่านี่ยังก็อย่างที่ผมบอกครับต้องเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับคงฝ่ายเพื่อไทยก็คงไปดูตรงนั้นต่อไป
แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ห้ามยังเป็นแคนดิเดตได้ท่านถ้ามีการเสนอชื่อท่านนายกยังจะมาเป็น
นะครับ โอ้อย่าไปไกลขนาดนั้นเลยครับไปทีละ step ดีกว่าครับไปเป็นขั้นเป็นตอนดีกว่านะครับ
นายกไม่ได้ถูกหลอกให้ไว้ใจใครบางคนหรือบางส่วนหรือบางกลุ่ม
ไม่ ที่จะบอกว่าเรื่องของผลออกมาเป็นอย่างนี้ผมไว้ใจคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่หรอกครับผมว่าทุกคนก็มีความหวังดีด้วยกันนะครับผมว่าทุกคนมีความหวังดีกับประเทศชาติดีกว่านะครับจะทำกันอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรมีแผนการบริหารจัดการประเทศอย่างไร ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปในวิธีการทำงานแต่ผมก็ขอยืนยันตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วก็บอกว่าน้อมรับคำตัดสิน นะครับแล้วก็ ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานมา ในตึกเนี้ยในตำแหน่งหน้าที่เนี้ยผมได้ทำอย่างเต็มที่แล้วทำด้วยความบริสุทธิ์ นะครับไม่ได้มี ปัญหากับใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งใครเป็นการส่วนตัวเลย นะครับถ้าเกิดท่านลองไป ดูคำ สัมภาษณ์ของผมดูกันแล้วกันนะครับ
ท่านนายกคะเอกชน
ท่านนายกคะหลายนโยบายที่ท่านนายกตั้งใจอยากจะทำตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี จนถึงตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นตามนโยบายที่ท่านนายกว่าจะทำแล้วจะทำต่อไปเราท่านนายกมอง
คำถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า ผมเรื่องตัวผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วมจะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้ต้องให้เกียรติกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับ
เชื่อใจ
อย่างนี้ประชาชนจะวิตก
พรรค ร่วมไหมคะท่านนายกว่าเขาจะสานต่อนโยบาย
อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ทุกคนจะทำได้ แต่บางท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอน 3:30 นวันนี้ นะครับ
หมายความว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่มันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็อาจจะพลิกได้
ท่านนายกคะ
ผมไม่ทราบครับผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องกลับเข้ามานะครับ
ท่านนายกคะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะขออนุญาตถามท่านนายกจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะคะ
ครับ
หลังรู้คำวินิจฉัยแล้วเนี่ยสายแรกที่โทรเข้าหาท่านนายก เป็นใครเปิดเผยได้ไหมคะอาจจะให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ่มไทยรัฐโทรมา
แล้วฝ่ายการเมืองอะคะฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองเสร็จ
ยังเลยครับไม่มียังไม่มีแล้วครับมันก็มีส่งเมสเสจมาอะไรมาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะเข้ามาหาอะไรผมบอกว่าอย่าเข้ามาเลยผมจะไปแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ
พูดเหมือนกับว่านายกคนต่อไปจะไม่ใช่พรรคจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าถ้า
ไม่มีนัยยะไม่มีผมเรียนตรงๆครับไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
เพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องสานต่อนโยบายที่นายกได้ทำไว้หรือแม้แต่ดิจิทัลวอลเล็ต
ผมยืนยันครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมาจากพรรคอะไรก็ตามทีก็ผมน้อมรับตามกระบวนการรัฐสภาครับ
ตอนนี้เท่ากับนายกแบบปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าโอเคพอรู้สิ้นสถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมันแล้ว
นะครับ
หรือว่า
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การเมืองดำเนินไปตามวิถีของมันมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะว่าความกังวลอย่างที่บอกอะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมือง นะครับหลายๆเรื่องนะครับ
ส่วนตัวนายกมองว่านายกคนต่อไปควรมาจากพรรคเพื่อไทยไหมครับ
ผมไม่ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีแล้วผมไม่ได้เป็น สสแต่ผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วยังนะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปพูดคุยกันผมไม่อยากจะกดดันใครทั้งสิ้น นะครับเดี๋ยวหาว่าแบบถ้าเกิดหลุดตำแหน่งแล้วจะยังมาบอกว่าใครควรจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดออกทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดออกมาได้ผมอยู่ต่อผมก็ทำงานต่อถ้าไม่ออกมาให้ผมทำงานต่อก็แสดงว่าผมก็ไม่ควรที่จะต้องมา กดดัน ว่าที่นายกคนต่อไปว่าจะเป็นใครหรือมาจากพรรคไหน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
แล้วหลังจากนี้จะช่วยงานพรรคเพื่อไทยต่อไหมฮะในฐานะสมาชิกพรรค
ยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับแต่ว่าผมเองผมก็อยากจะช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปในบทบาทอื่นๆก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสสไม่จำเป็นต้องเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับความกังวลใจ
ของนายกค่ะคือนี้ถือว่ามีความพร้
ไหมคะที่จะอาจจะสานต่อ
ผมว่าทุกท่านที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกนะครับผมว่ามีความพร้อม แต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดด้อยจุดเด่นต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ต้องเคารพกระบวนการรัฐสภาที่จะเลือกคนใหม่เข้ามานะครับ
ห่วงดิจิตอลวอลเล็ตไหมคะนายกคะ
ผมห่วงพี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกอยากจะฝากอะไรกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมคะในสิ่งที่ท่านนายกอาจจะทำมาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียดายเราไม่ได้ทำ
ไม่หรอกครับผมว่าผมฝากไม่ได้เพราะเป็นการกดดันมากกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการที่เดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเหมือนกัน จุดที่พวกเราอยากเห็นเนี่ยผมอาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปอาจจะเดินอย่างนี้หรืออาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมว่ามันไม่เป็นการยุติธรรมกับนายกว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าต้องไปทำตามแบบนายกเศรษฐานะหรืออะไรอย่างไงนะครับ ผมว่าให้เกียรติท่านดีกว่าให้เวลาให้ระบบรัฐสภา นะครับให้ระบบ ตุลาการเป็นตัวตัดสินดีกว่าว่ามันจะมายังไงไปยังไง นะครับ
นับตั้งแต่ นายกเจอแบบนี้จะฮีลใจตัวเองยังไงคะ
ไม่มีครับมันมาพอก้าวเข้ามาวันแรกมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกยังไงได้หลายๆหน้านะครับจะครบ4 ปีหรือว่าจะไปปีที่1ครึ่งมันต้องพร้อมทั้งหมดสำหรับทุกๆฉากทัศน์นะครับ
การ
เร็วไปไหมคะอาจารย์
เป็นนักการเมืองกับการเป็นนักธุรกิจอะไรมันโหดร้ายกว่ากันเวลาเจอความผิดหวังอะ
ความผิดหวังทุกๆเรื่องโหดร้ายหมดนะครับผมว่านะครับแต่ว่าเราเองเราก็ต้องดีลกับมันไปนะครับ
ท่านคะพรุ่งนี้ตื่นมาครั้งแรกนี่อยากจะทำอะไรบ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมต้องไปลอยอังคารคุณแม่เร็วขึ้นหน่อยแล้วกันทีแรกว่าจะไปลอยไปที่24ก็อาจจะลองอาจจะเป็นอาทิตย์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองถามญาติๆดูก่อนครับไม่ได้มีไม่มีอะไร นะครับหรือถ้าเกิดทางท่าน อยากจะ ทีมงานอยากคุยเรื่องอะไรเรื่องส่งต่องานอะไรผมก็พร้อมก็ไม่ได้ plan อะไรเพราะพวกนี้จริงๆแล้วจะว่าจะ plan ไปบินไปเชียงใหม่ตอนเย็นเพราะว่าไปเตรียม กล่าวสุนทรพจน์ในงานแม่โขงล้านช้างที่มีรัฐมนตรีในลุ่มน้ำโขงรัฐมนตรีต่างประเทศไปพูดคุยกัน นะครับ ซึ่ง speech นี้เดี๋ยวก็ส่งทอดให้กับท่านรักษาการจะเป็นท่าน ภูมิธรรมหรือว่าท่านสุริยะก็แล้วแต่นะครับแล้วท่านก็ตัดสินใจเองว่าท่านจะไปหรือเปล่า นะครับ
ท่านนายกมีอะไรอยากจะกล่าวถึงคุณทักษิณบ้างไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวว่างๆก็คงไปหากินกาแฟกันธรรมดาไม่ได้มีอะไรครับ
ตรงนี้ครอบครัวท่านนายกจะให้กำลังใจท่านนายกยังไงบ้างคะ
ท่านนายกคะอยาก จะมีอะไรสื่อสารพูดถึงประชาชนไหมคะในฐานะที่ท่านนายกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเกือบ1 ปีแล้วก็อาจ
ไม่มีครับผมคือผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแล้ววันนี้มันก็ไม่มีมันไม่มี ตำแหน่งที่จะไปพูดนะครับผมคิดว่ามันไม่แฟร์แล้วมันก็เป็นการกดดันคนที่จะมานั่งตรงนี้ต่อไปด้วยเหมือนกันแต่ละคนก็มีวิธีการทำงานของแต่ละคนต่างไปนะครับผมก็เคารพจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ผมก็คงไม่พูดนะครับ มันเป็นวิถีที่ผมคิดมาเองอยู่แล้วตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่ผมทำงานมาโดยตลอดเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผมอยากจะกล่าวแค่นี้ว่าผมทำงานมาเนี่ยผมก็ตั้งใจทำงานจริงแล้วก็ ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครแล้วพยายามที่จะทำงาน ให้สุจริตที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนแค่นั้นเองนะครับส่วนใครจะเดินทางจะเอา digital wallet ไม่เอา digital wallet จะคัดจำนวนลงจะทำแลนบริดจ์ไม่ทำแลนบริดจ์จะทำอะไรยังไงต่อซอฟต์พาวเวอร์จะทำต่อไม่ทำต่อก็เป็นหน้าที่ ของคนที่รับตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วก็รัฐมนตรีคณะใหม่ด้วย นะครับซึ่งผมก็ขออำนวยพรให้กับทุกๆท่านที่จะมาทำงานตรงนี้ นะครับ
ครอบครัวท่านนายกได้ให้กำลังใจท่านนายก
ยังไม่ได้คุยใครเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่มีเลยครับเพราะว่าก็ตัดสินมาตอน
ทางลูกเขาได้
3:30 น.นี่ก็ผมมาดมยืน15 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยครับไม่ผมว่าไม่ได้มีอะไรตอนที่ ได้เป็นนายกลูกผมก็ไม่ได้ส่ง message มา congratulate หรืออะไรไม่ใช่หรอกครับเราครอบครัวเราไม่ใช่ อย่างนั้นนะครับ
ท่านนายกคะ
ครับ
ประชาชนที่ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตไว้แล้วเนี่ยเขาอาจจะร้องอ้าวแล้วต่อจากนี้จะเป็นยังไง
ก็เข้าใจถึงความกังวลนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนเป็นหน้าที่ของท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ขึ้นอยู่กับสภาว่าจะเลือกได้เร็วขนาดไหนเท่านั้นอย่างไร นะครับ
ที่นายกบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่านายกเสียใจต่อเรื่องการตัดสินที่โดนในเรื่องของจริยธรรม อันนี้คือ มันขนาดไหนยังไงที่ว่า
เพราะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีจริยธรรม นะครับแต่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องที่ถูกร้อง เนี่ยก็ทำให้ท่านตัดสินมาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมยืนยันผมก็ เสียใจไม่ได้หมายความไม่เห็นด้วย นะครับ ผมน้อมรับคำตัดสินครับอย่างที่บอกครับนะครับผมก็บอกตลอดเวลาตั้งแต่ท่านสัมภาษณ์ผมมาตลอดช่วงที่มัน รู้ว่าจะตัดสินวันที่14มาเวลางวดเข้ามาทุกท่านก็ถามผมเหมือนเดิมตลอดเวลาผมก็ตอบตลอดเวลาว่าผม ก็ไม่ได้วิ่งเต้นอะไรผมก็ไม่ได้โทรหาใครนะครับผมส่ง closing statement ไปแล้วก็ถือว่าจบแล้ว นะครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมวันนั้นนายกถึงกล้าเสี่ยงมากถึงปีนี้
ไม่แน่ใจเขากล้าเสี่ยงหรือเปล่านะผมก็ดูข้อกฎหมายแล้วก็สอบถามแล้วนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วดีกว่านะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาแล้ว ว่าผมผิด นะครับเราต้องออกจากหน้าที่ไปก็อย่าไปถามก่อนว่าทำไมถึงเป็นอะไรยังไงดีกว่านะครับเดี๋ยวกลายเป็นว่าผมมาไม่ เห็นด้วยผมเห็นด้วยผมน้อมรับคำตัดสินของศาลครับ นะครับ
นายกอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างคะ
ไม่มีครับเมื่อกี้ถามคำถามนี้มาแล้วครับไม่ผมคิดว่าผมทำงานมาผมก็ จะเป็นผลงานหรือจะเป็นwork in progress เรื่องที่ยังไม่เสร็จก็เป็นก็ท่านทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วบางเรื่องท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วยไม่พอใจไม่สบายใจ แต่วันนี้ท่านก็จะมีนายกรักษาการนายกมาแล้วก็จะมีนายกคนใหม่เข้ามานะครับก็ผมว่าเป็นเรื่องของบุคคลต่อไปที่มายืนตรงนี้ดีกว่า นะครับ
ตอนแก้ต่างอาจารย์วิษณุบอกไหมครับว่าอาจจะขึ้นทางข้อกฎหมายได้อะครับ ทำ
ทุกคนก็มั่นใจนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่กฎหมายนะครับก็จริงๆแล้วอำนาจสูงสุดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ผ่านมาเกือบ1 ปีกับการเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรที่ทำให้ท่านนายกประทับใจในการทำงานและจะเก็บไว้เป็นในความทรงจำ
ผมว่าคนเราถึงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับการที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เวลาไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนได้ไปลงพื้นที่ไป ได้รับความรู้ได้รับข้อมูลใหม่ๆมาซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ถ้าเกิดถามจริงๆเนี่ยว่า วันนี้ก้าวออกไปแล้วเนี่ย ที่จะผิดหวังหรือว่าขาดออกไปก็คือเรื่องนี้แหละเราไม่ได้มีโอกาสการเป็นเอกชนหรือการเป็น นายเศรษฐาทวีสินกับเป็นนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีเนี่ย เรื่องของการที่เข้าถึงข้อมูลหรือแหล่งความรู้หรือปัญหาหรือว่า ทางออกของหลายๆอย่างเนี่ยถ้าไม่นั่งอยู่ตรงนี้มันมองไม่เห็น ใช่ไหมครับตรงนี้มันเห็นแล้วมันก็ เป็นความหวังของประเทศ นะครับแต่เราก็ต้องไว้ใจระบบรัฐสภาที่จะสรรหานายกคนใหม่มาซึ่งมีความรู้ความสามารถ แล้วก็จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญได้ผมไม่มี อะไรจะพูดยกเว้นแต่ว่าจะมีความปรารถนาดีกับท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยท่านรองนายกเบอร์หนึ่งก็จะพยายาม สืบสานเจตนารมณ์โดยไม่ต้องพูดถึงว่านโยบายอะไรแต่ว่านำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอันนั้นคือความตั้งใจสูงสุดที่อยากให้เป็นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที
อาจจะคุ้นชินนะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็ทำงานให้กับนายกมาตลอดแต่ว่าช่วงนี้งานนายกก็ จะเบาลงมีเวลา พักผ่อน
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้คิดอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้คิดว่าจริงๆว่าถ้าเกิดว่าถ้าหลุดหรือว่าถ้าต่อไปทำไอ้ต่อไปถ้าไปต่อมันง่ายเพราะตารางงานมันก็ออกไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดหลุดเดี๋ยวก็ต้องไปคิดดูก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมอาจจะไปลอยอังคารคุณแม่เร็วขึ้น แทนที่จะไปอาทิตย์ที่24แพลนไว้วันเสาร์24ก็อาจจะไปเสาร์นี้ไม่แน่ใจว่า ญาติๆพร้อมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่ง
อนาคตทางการเมืองยังคงจะใช้ความรู้ความสามารถช่วยพรรคเพื่อไทยในการทำงานบ้านเมืองอยู่ต่อ
มันเป็นถนนมีสองทางแล้วแต่ว่าเขาอยากให้ผมช่วยต่อหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าเราอยากช่วยแล้วก็ช่วยแล้ว เขาอาจจะ มีต้องการเปลี่ยนผ่านคนรุ่นใหม่เข้ามาอะไรเข้ามาผมก็น้อมรับตรงนี้ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
ท่านนายกครับห่วงเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจบ้างไหมครับเพราะว่าท่านนายกเองก็เป็นคนธุรกิจด้วย
ก็เป็นห่วงครับผมเป็นห่วงอยู่ครับแล้วก็เข้าใจถึงความซับซ้อน นะครับที่มีอยู่ ในการบริหารจัดการเรื่องของประเทศนะครับเป็นห่วงตลอดครับปัญหายาเสพติดก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ วันนี้ก็เพิ่งอัดเทปไปเรื่องยาเสพติดนะครับปัญหาเรื่องไซเบอร์ครามก็เป็นห่วงอยู่ นะครับปัญหาราคาพืชผลก็เป็นห่วงอยู่นะครับเป็นห่วงทุกเรื่องแต่ว่า มันต้องยอมรับแล้วว่ามันจบสิ้นไปแล้วนะครับ ฉากนี้มันจบไปแล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินแล้ว นะครับ
ท่านนายกคะเรื่องนี้ถือว่าชีวิตท่านนายกได้มาถึงความจุดสูงสุดของชีวิตของไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็
ผมไม่เคยคิดว่าจุดสูงสุดหรือไม่สูงสุดจุดสูงสุดของแต่ละคนก็อาจจะต่างกันไป นะครับมันผมไม่คิดตรงนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาดูแลบ้านเมืองได้มามีส่วนในการผลักดันชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของผมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะเดินต่อไปก็เพิ่งอายุ62ก็คงจะทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ
จุดสูงสุดของท่านนายกคืออะไรอะคะ
เป็นลูกที่ดีครับ ขอบคุณครับ